และนี่คือรายการ เอาสิ
สวยเกินไป
กินอะไรอยู่ ผมเตรียมพ็อปไปด้วย
กูก็เพื่อนไหมล่ะ
แย่นะ ไม่มีอย่าเลยพี่ปล่อยแถวหลังเขาเล่นไปเลยนะมีด้วยเหรอเนี่ยนี่มีจริงเหรอเนี่ย
เออเหรอ มีมาได้มาเป็นค่าตัววันนี้
โชว์เลยนี่เตือนด้วยนะวันนี้จะยืดแล้วเตือนกันด้วยนะ
ใส่อีกเหรอ
เออ
ตุเลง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 
เหมาะแล้วที่เป็นนางเอกจากต่างวงมาก่อน
เออ
และนี่คือรายการ
แกเกินไป
สวยเกินเกม
อ๋อสวยเกินไป
อ๋อของพี่นินเหรอรายการนี้
ของพี่นินสวยเกินเกม
อ๋อมีหน้าวันนี้ตอนแรกก็งงอยู่ ID อะไรว่าเลเวล3แล้วดูตั้งชื่อเจนิน Official
มันใกล้แล้วมันใกล้จะเทคทุกอย่างของฉันไปแล้ว
เห็นบอกพี่นินทำ ID ใหม่
ใช่
นะแล้วก็ลงทุนได้โคตรเดือดก็คือเติม10,000
ก็เอาง่ายๆว่าตอนนี้ขาดแล้ว ID ฉันหลังจากนี้ไม่มีแล้ว
น่าจะไม่เป็นมงคลอ่ะดิเห็นเปิดมาแล้วไม่เห็นดีเลย
ใช่อันนี้จริงฮะ
เออ
เดี๋ยววันนี้ได้รู้ว่าเป็นที่เจ๊หรือว่าเป็นที่เครื่องนะฮะ
หรือว่าเป็นที่
ว่าไงว่าไง
เอาเหรออ๋อจะออกเหรอ
ไป
ไปไปไปไหนก็ไปไป
ออกไปไปจริงเว้ย คือวันนี้เนี่ยเจ๊ดำเขาบอกว่าเราจะสร้างทีมกันแต่คราวนี้ที่พี่นินอยากสร้างพี่นินไม่ได้ซีเรียสว่าต้องเป็นนักเตะลิเวอร์พูลคืออยากเก่งไว้ก่อน
ครับ
ก็จะได้หลากหลายดี
อยากได้ตัวดีๆ
น
หลากหลาย
อ่า
ะ ฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราจะลองดูเลยว่าถ้าแม่งเริ่มจากศูนย์จริงๆเนี่ย
ครับ
เติม10,000แล้วเราจะเอาตัวที่ได้ top มาจัดเป็นทีมเนี่ย
อ่า
อืม
หน้าตาทีมมันจะโหดขนาดไหน
ใช่ฮะ
10,000กลับมาทำไมกำลังดีเลย
กลับมาทำไม ฉันกินข้าวเย็นหมดแล้ว
ครับ ถึงว่ากูอิ่มไม่ กูหิวน่าดูเลย
อันนี้ใหม่ว่ะ
ใหม่คิดเองเมื่อกี้
ตามหลัก
กินข้าวเย็น
เหรอ
กับท่านทำลำโพงเสร็จแล้วอะไรก็ยังเหลือ
เอาเหรอ
ตามหลักหน้าแบบเล่นบอกเพลงไง
ก็ยังโอเค
อ๋อถ้าดี
เพลงนี้เจ๊ก็ร้องได้นะเจ๊ไม่ได้เนื้อ
เอ้ยผมมีเนื้อขายเอาป่ะ
เอองั้นบอกเนื้อหน่อย
กลับมาทำไม
กลับมาทำไม
ฉันลืมเธอไปหมดแล้ว
ฉันลืมเธอไปหมดแล้ว
แม่ขอโทษนะฟังตัวนี้เอาก็ได้
ความหวัง
เหรอ
ว่าจะฟังตัวนี้เอาก็ได้
ร้องเบาๆเจ๊เบาๆคนจะได้รู้กูร้องได้
เอาแล้วจะร้องแซงตอนไหนอะ
อ๋อไปทางนั้น
ใช่
โอ้กูไม่น่าไปเบรกเขาแล้ว
โอ้ยตายแล้ว
ยุ่งไม่ได้แนวหลังนี่ยุ่งไม่ได้แล้วตอนนี้ ก็ อะไรวะอ๋อโอเคแรกยังอยู่กิจกรรมนี้นะฮะ
ครับ
Hero and
The Break
นี่
ให้พี่ดินทำพี่ดินก็ทำได้นะ
Hero and
เป๊ะใช่ป่ะเจ๊
พี่อย่าไปถามวิธีการทำที่พี่ทำมันดูดีอยู่แล้ว
น่าดูชมมากครับ
อ่ะเดี๋ยวเราแลก10,000นะครับผมเศษอะไรเก็บไว้พี่นินใช้ทีหลังนะฮะ
ทำไมไม่เห็นพูดเหมือนตอนเจ๊เลยอ่ะกดทิ้งไปอะไรเงี้ย
ครับ
ยังต้องถามอีกก็นี่เจ๊ไง
Shut up
ได้เดี๋ยวแป๊บนึง
นั่น sit up นั่น
นั่น sit up
sit up
เอาเหรอโทษที
มึงพูดไปมึงรู้ความหมายไหม shut up
เออ
เดี๋ยวเราแลกก่อนอย่างน้อยคลิปนี้จะได้เปิดไอคอนชัวร์ๆ2ตัวนะฮะ
เฮ้ยโอเคแล้ว
นึกว่าถ้าเกิดพี่นินแบบ ID ใหม่แล้วตัวใช้จริงๆนะพี่ตรงเนี้ยเราเลือกเป็นไอคอนดีกว่า
เอาไปเลยค่ะ
ดีไหม
ดีค่ะ
พักหลัง TB แม่งเริ่มแบบหมดมุกแล้วไม่รู้ว่าจะเอาตัวไหนดีอ่ะแล้วเราก็รับของตรงนี้
ไม่ค่อยดีแล้วใช่ อุ๊ย โอ้โห2ใบแล้วไอคอน
นี่ดีดหน้าผากกันไหมวันนี้
ได้ค่ะ
สู้เขาสู้เขาสู้
ไม่ มันสู้มันรู้ไหมว่าเพื่อนมันพร้อมหรือเปล่า
ไม่ ให้พี่เป็นคนดีดไม่ใช่หรอพี่พร้อมไง
เออใช่
ไม่พี่ถ้าพี่แพ้พี่ก็ต้องโดนด้วย
โดนด้วยเหรอ
ใช่ใช่ใช่อ่ะ
ทำลงเหรอเป็นอา
นั่นแน่
ผมไม่ทำพี่นินครับ
โอ้โหไงมันทิ้งมึงเลย
ไอ้เหี้ยนี่เหี้ยจริง กด warm soft ๆก่อนนะฮะ10 ครั้ง
เอาจริงเลยนิก
ได้ครับพี่
เป็นไงเรื่องเงินนะเขาไม่มีถอยอยู่แล้ว ก็เนี่ยหลังจากนี้แล้วกุ๊กเจ๊จะทำไงวะเนี่ย
ก็ออกไปดิ
ออกไป ตั้งชื่อช่องมัน
ใช่ มึงเป็นห่วงกูสักนิดหนึ่ง
อ๋อ
เราก็เคยเจาะเคยผ่านอะไรกันมา
ก็ น่าดูชมกว่าพี่นินอ่ะ
ก็รู้แต่หมายถึงว่า
โทษนะน่าดูชมกว่า
น่าใช้คำไหมให้ดูสลวยหน่อย
อ่ะโอเคหลังจากนี้ของจริงนะฮะทีละ100 ครั้งกดได้ 5 ครั้ง
พี่นินใช้สูตรตัวเอง
นี
เมา
่
ไอคอน
พังแน่มึง
ไอคอน ไม่มา
เฮ้ย
เฮ้ย 4
โอ
โห
เลย้อ่ะ
สี่ดอกเลย
มาชัวร์ทั้งนี้ไอคอนได้อีกใบแน่นอน
ใช่นะกดทีละ10ด้วยกันได้ดีไหม
เออ
ไปเรื่อยๆเลยครับ
ทีละร้อย
ไอ้นี่ไงโอเค
โอเคไอคอน
ได้ แกจะได้ไอคอนตัวเก่งๆ3ตัวแล้วตอนนี้
นี่ไง
ตอนนี้3 ตัวแล้ว
3 ตัวแล้วครับน่าจะเปิดเงินได้เยอะถ้าพี่นินสร้างทีมจริงๆขาดตรงไหนเดี๋ยวไปดูแล้วเผื่ออยากได้ตัวตำนานลิเวอร์พูลมา
ซื้อเลย
ซื้อได้เลยครับ
ไม่ต้องเปิดลุ้นใช่ไหม
นี่ ไม่ต้องเปิด
ถูกต้องฮะ
ผมชอบตรงนี้พี่ไม่รู้อะไรเลยนี่แหละ
แต่กล้าเติมเงินหมื่นเข้าเกม
แต่พี่กล้าเติม
ไอคอนอีกสักใบ
เราใช้เงินกับใช้ผู้เชี่ยวชาญไงนี
ถูกต้อง
่
ใช้คำว่าอะไรนะ
ใครตรงนี้ใครเป็นผู้เชี่ยวชาญพี่
โอ้เจ๊งกันมาไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่
อะไร
มีไหมนี่จะได้ไปปรึกษามันหน่อยเอ้ยเหมือน
เฮ้ย
เฮ้ยสี่
เดิมเฮ้ย
เฮ้ยโอ้เผื่อได้ไอคอนอีกใบหนึ่งเนี่ยดวงดีว่ะ
แก้ว
เหรอ
กดทีละ10ทีละ10
ทำไมเดี๋ยวต้อง100เดี๋ยวต้อง10อ่ะพี่
เราต้องการสะสมให้มันครบ5อันใช่ไหมพี่
อืม
เราได้แล้ว4ไงมันขาดแค่อันเดียวเกิดเราไปกดอันนี้แล้วมันได้แล้วมันแบบมัน
มัน
อ๋อ
เสียดายไง
เปลือง
เปลือง
มันไม่คุ้มมันไม่คุ้ม
ใช่ใช่เปลืองโอกาสพี่ก็ถามจังเลยพี่ก็แค่กด
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผู้หญิงไง
อ๋อ
ตะกี้มึงยังน่าดูชมอยู่เลยนะ
แล้วมายกมือไหว้เขาด้วย
นี่ตัวนี้น่าดูชมตัวนี้น่าดูชมเฮ้ยอันนี้หยอกอันนี้หยอกพี่นินไม่โกรธนิกอยู่แล้วใช่ไหมพี่
อ๋อเหรอ
บอกไม่
อ้าว ไม่ชัวร์ว่ะ
เฮ้ย ไม่มาเว้ยแค่ตั๋วเดียว
ไม่น่ามานะ
อ๋อไม่ถึงตั๋ว
เจ๊อะ
นี่3 คนพอ
เหรอ
นิกนินกุ๊กฟังยังไงก็แบบเข้าคล้องจอง
นิดหนึ่งกูดม เดี๋ยวนี้กูดม
เอาอีกแล้ว
นี่นี่กู
ยาวเดี๋ยวมันยาวทั้งเกม
ลาลาน่าลาลาน่า
รับติ่มซำ
ติมดำติมดำ
ติมซ้ำติมซ้ำติมซ้ำ
เฮ้ยตั๋วใบเดียว
อัน
พี่นินใช่
พี่นิน
นี้คืออะไรเหรอคะ
ฮะ
คือตั๋วการ์ดนักเตะหมดเลยใช่เป็น
ขึ้นแบบเนี้ย อ๋อ
ก็ใช่
การ์ดที่จะเป็นรุ่นนักเตะ
แต่มันอาจจะไม่พีคแต่ก็พีคได้
แล้วตั๋วหน้าตายังไงอะตั๋ว
ตัวหน้าตาเป็นรูป +8
เป็นเลข8 นั่นแหละ
นี่ไงพี่
อ๋
เรียบร้อยจะได้
นี่ไง
อ
ไอคอนอีกใบแล้วโหฉ่ำเลยว่ะ
เฮ้ย คลิปนี้ไอคอน4ใบโอ้โห
เฮ้ย
ที่สุดของแจ้
โคตรโหดอ่ะ
จริงเหรอ
ช่ำสมิลาสงขลาปัตตานีเลยพี่
เออ
เจ๊ว
ภูเก็ตแฟนตาซีใช่ แอะแอะ
เฮ้ยได้ไงวะเนี่ย ดูดีว่ะ
ได้อยู่
รอบนี้เราเอาเป็นบวก8ไหมเพราะไอ้นี่เหลือน้อย
ยังไงก็ได้
จะได้เอาไปใช้ฮะ
ยังไงก็ได้ บอกเลยว่ายังไงก็ได้คุณแม่ก็เหรอ
เฮียเดาทางไม่ถูกเนี่ย หวดเลยพี่100จบเลยมั้ง นั่นไง
เออ
โอ้ โหได้ไอคอนอีกใบหนึ่ง
ไม่ใช่บวก 8
ไม่ใช่ไม่ใช่บวก 8เราย้ายบวก 8
อ๋อบวก 8 TB เออ TB โอเค
ดูสิเวลากดอะเวลากดก็ดูรู้เรื่อง
ก็มัวแต่คุณแม่ก็ร้องอยู่
มัวแต่เล่นมุกกันเยอะอะบอกตรงนี้นะว่าตายจะไหมแก
กด100ครับพี่ปล่อยข้างหลังปล่อยแถวหลังนี่ไปเราสร้างทีมก่อน
พี่ว่าทีมพี่ไม่น่าจะออกมาดีอ่ะ
เพราะว่ากองหน้าก็จะเป็นแม็กก่อนร้อย
สี่แล้ว
โอ้ยตีอีกแล้วขาดอีกใบหนึ่งได้อีกได้ TB อีกใบหนึ่ง
อ่ะกดทีละ10
เหรอ
มาชัวร์ได้ได้ ยังไงดีแน่นอนนั่นไง
โอ้อะไร
บอกแล้วเห็นไหม
แล้วกับคลิปนี้คุณผู้ชมไอคอน4ใบ TB บวก8 2ใบ
ไอ้ย่า
ทำไมเขาเติม10,000เขาได้เปิดเยอะจังวะ
ใช่เหมือนผมเลย
คมเหรอ คมเหรอไอ้สัส
มึงข่มกูสองคนเหรอไอ้
เออดีกู
กุ๊ก
ยังไม่ได้หักเงินมึงเลยกูจะได้หักถูก
อ้าวเรียบร้อยเกม
เด็กอยู่หรือโทษโทษตลอด
อ่ะเราก็ต้องเอาอันนี้แหละแต่ไม่รู้จะถึงหรือเปล่ากดอีกได้อีก3ครั้งครับพี่
นั่น นั่น
เฮ้ย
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 อุ้ยโอ้โหมันชั่วแล้วว่ะนิก
30,000พี่ยังมีอยู่
ก็ยัง ไปเก็บให้เขาไปซื้อ VI พง
แลกเลย
VIP อ่ะแรก
เฮ้ยลุยเลย
แลกเลย
เลยพี่ใช้ให้หมดเลยนะ
ลุยเลย
ลุยเลยฮะเจ๊
ลุยเลยพี่
ลุยเลย
งงใช่ไหมพี่
ไม่ใช่ตังค์ฉัน
โอเคเอาได้โอ้โหพูดอย่างนี้ก็ไปบอก
ลุยเลย
ผมชอบตรงนี้พี่ไม่เข้าใจแหละแลกเลย
แล้วนี่เจ๊เติม10,000ได้อย่างงี้ไหม
ไม่เคย
โอ้ยน้อยกว่านี้เยอะ
ไม่เคย
หรอ
ไปจบไปจบไป
อุ้ย
เหลืออีก 10,000นะครับโอเค
อีกที
ต้องเติมต้องเพิ่มต้องเพิ่มต้องเพิ่ม
ไม่จบต้องเติมต้องเติม
เฮ้ย
ยังโอ้โหไม่ได้ อุ้ย
วันนี้กดเองไม่ได้อะไรเลยพี่
ไม่เป็นไรกุ๊กลองบ้างไหม
หมดแล้วพี่
โอ้ยแค่นี้ก็เยอะแล้วนะ
เออเอาคราวหน้าคราวหน้า
เฮ้ยแต่มันเหลือตัวอีกใบหนึ่งได้เลยไง
เออ
เอาเจ๊เติมมาล่ะเจ๊เติม1,000ดีกว่าได้ชัวร์
เจ๊เติม 1,000 เออ
กุ๊กช่วยพี่นินหน่อย
ผมก็รักพี่นินนะแต่ก็ไม่ได้รักขนาดนั้น
รู้ตั้งแต่เรียกชื่อไอ้กุ๊กแล้วว่าเตรียมตัวออกจากหน้านี้ได้เลยคราวหน้าได้ไม่เป็นไรโอ้โหแค่นี้เยอะแล้ว
เออยังมีโอกาสอยู่
เออแต่นี้ก็โหดแล้วฮะ
โหดกว่าทีมเจ๊พุ่งจริง
โอ้โหโหดสารรัสเซียอินโดนีเซียปากีสถานอิรักอิหร่านเลบานอนเลย
เดี๋ยว
ใช่
แล้ววันนี้มีใครมาดูแล้วมั้งเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นแม่ติ๋มเชียงใหม่แม่ใหญ่ลำปางแม่จามเมืองชิดแม่ที่พิมพ์เชียงจันทร์แม่ที่ปันเชียงสัตว์แม่ที่
กู save ไปอยู่ครับก่อน
กา
อ๋อเดี๋ยวนี้ตลกจดแล้ว
ต้องมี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 
คาใจมาแล้วเนี่ยเปิดเงินดูก่อนไหม
รวมเงินก่อนน้องนิก
23,000 M โอ้โหแต่พี่อยากได้ตัวไหนพี่ซื้อได้ทุกตัวเลยนะฮะต่อมาเราเปิดการ์ดนักเตะเปิดไปโหดๆด้วยกันอันนี้
เหรอ
เออ
soft ๆตรงนี้ก่อน
บวก5ไปก่อน
พี่นินซ้อมไปสักทีเกิน 2,000 M ถือว่าสุดยอด
ไม่โดนพี่
ได้เดี๋ยวเราก็พนันกัน เดี๋ยวเราค่อยท้าทายกัน เฮ้ย
จาเมกา
ว้าเวสมอร์แกนปะ
นั่นเหรอ
อืมแล้วอันนี้เกินไหม2,000 M
รู้มากรู้มาก
500M
อะไรนะ
500M ครับพี่
500M
ชื่นใจครับพี่เจ๊งครับเฮ้ยไม่เจ๊งหรอกไม่แย่ไม่แย่
ได้นี่
นัดมุกอะไรกันตรงนี้วะ เปิดเลยพี่เปิดเลยเขานัดมุก
เปิดแล้วเนาะ
โต๊ะจีนดีกว่าโต๊ะจีนง่ายกว่า
ฮะ
โต๊ะจีนง่ายกว่า
ยังไง
โต๊ะหนึ่ง
นั่นน่ะ
อ๋อโต๊ะ8 เข้าเลยรวบรัดคลิปมันเวลามีน้อย
มันจะโป๊ะเลยนะ ค่อยๆไป
อ๋ออย่างโต๊ะ1
ดึงเนาะ
โต๊ะ2
คนเยอะ
โอ้ย
โต๊ะ4
คนแน่น
โต๊ะ15
ชาย
โต๊ะ16
แลกตาซอย
อะไรวะ
เออ
อะไรวะ
คืออะไร
บอกแล้วมึงเอาซี
เข้าใจกันสองคน
ดีตลกไปวางรวมกัน
มันไหลมันรวมกัน
มันไหลมันรวมกันหมดแล้วมุกอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวผมดูตลกเยอะโหตลกผมเนี่ยสูงงี้แผ่นตลกอ่ะ
เหรอ ก็ดีอ่ะ
ไม่ใครสังเกตกูอ่ะ ใครต้องการเยอะเหรอมีเยอะเหรอมีเยอะเหรอ
เฮ้ยปีฮอตปีฮอต
ลุงเบิกลุงเบิก
อ๋อพระดิกยุงเบิร์กว้า100 กว่าพี่นิน
ไม่แต่ใบนี้ไม่ใช่ใบดีขนาดนั้นแต่เห็นว่าได้บวก 5ชัวร์ๆครับพี่หนึ่งกดทีเดียว10ใบเลยพี่อย่าเลือกแต่ใบพลิกๆ
อ๋อ โอเคโอเค มันจะเป็น ตัวที่ดีที่สุดมันจะวิ่งออกมาก่อน
อืม
เฮ้ยเบอร์ 9เฮ้ย
เฮ้ยโดว่ะเฮ้ย
เฮ้ย
ได้ว่ะ
โอ้
ใช
เฮ้ย่
แพง
โรนลโด 9
โอ้ใช้ได้เลยตัวเนี้ย
เย้
สว
เฮ้ยโอ้โห
ยวู้
5,000 กว่า M พี่นินโหดเลยแล้วบวก5ด้วย
โอ้ห้าตายแล้ว
เอาเป็นล็อกกินปาก
เป็นบล็อกกินปาก
จริงเหรอน้องโก
โอ้โห
โอ้โห กูไม่ได้กินกู
ไม่
รู้สึกเหม็นอะ
ได้เข้าจมูกอะเมื่อกี้มันเข้าปากอะขมมากเลย
ใบนี้เลยครับพี่
ขมคอไหม
ต้องเกินสัก 3,000M ให้ใบนี้ โอ้โห
MOG ไม่ค่อยดีอ่ะ
โดเหรอโอ้ใช่
ฟิโก้
ไม่ใช่โดไม่ใช่โดอังเดโกเมสอ๋อฟีโก้
โอ้ 2,800
เฮ้ย 2,800 ก็ไม่แย่
แต่เนี่ยแหละของดีเอาเลยพี่
จัดไปพี่
เฮ้ย LH ส่วนมากจะดี หืม
เบอร์10
ว้า
อาตา
แย่ไหมอ่ะ
โอ้ยชอบอ่ะ
เฮ้ยก็โอเค
4
ชอบในฝีเท้าหรือหน้าตาพี่
รวมรวม <laughs> ดูรวมรวมแล้วมีเสน่ห์ไหนพี่ป้างเอาบ้างไหม่
นี
อยู่ลืมแล้วมีแน่
พี่ป้าวันนี้มาไงวันนี้มาไง
จักรยานสีแดง
โทษลืมไปว่า ถ้าได้โรนัลโดเนี่ยพีคกว่า โรนัลโดด็อกบาซีดานออง
โอ้ย
ได้ละอันนี้
ลีก็ได้
เฮ้ย
เฮ้ยเพียวว่ะ
เฮ้ย เมสซี่
อุ้ยเมสซี่เขาไม่ค่อยใช้แกในเกมอ่ะ
นี่
อ้าวเหรอ
ตัวเขาเล็ก
เพราะว่ามันตัวมันเล็ก แล้วเวลามัน
อืม
โอ้ย
แต่ 6,000M
อุ้ยแต่โอเคแล้ว6,000 M เฮ้ยถ้าจะเปิดมานี่โอเคหมดเลยนะ
ใช่
ไม่เปิด ID ฉันไม่ดีงี้วะ
ยังต้องถามอีกเหรอ
เป็นที่คอมแน่เลย
ใช่ครับ อ่ะเรามาเปิด TB +8 กันเลยกันข้างหลังเชิญ entertain คนดูเลยฮะขอคัดตัวแป๊บนึง
อย่างกึ่งเนี่ย
เกียร์หนึ่ง
ผมจำได้แค่นี้วะ
มึงจะปูมาทำไมเนี่ย
ไม่กุ๊กนอนไม่ดีไง
เออ
ใช่นอนไม่ดีเลยพี่นอนตีลังกาเมื่อคืน
อันเราเล่นนอนผาดโผน
อ๋อ
ไม่แต่อย่างพี่นินเนี่ยเป็นนักดนตรีถามเขาได้หมดนะเรื่องเสียงดนตรีเรื่อง sound เซอร์ถามเขาได้หมด
อ๋อเสียงกลองนี่ยังไง
ตึกโป๊ะตึกตึก
ตึกโป๊ะ อย่างเสียง snare
โป๊ะ
อย่างเสียงทอม
มาเร็วจัง
เข้าเลย
เข้าเลยเหรอ
เดี๋ยวก็ตกอีก
กุ๊กอะไม่ค่อยปูเลย
เออ
อ๋อเหรอ
ไอ้เหี้ย
เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เข้ามาเซ่คัดตรงนี้เอาใหม่เข้าใหม่เลย
มาเร็วจัง
5 4 3 2 อย่างเสียงกลองไงพี่
เออ
ตึกโป๊ะตึกตึกโป๊ะโป๊ะตึก
นี่เขานักดนตรี
เสียง snare
โป๊ะ
นี่เขาได้หมดทุกเสียงเขาเป็นนักดนตรีเขาเป็นนักดนตรีที่เล่นได้ทุกเครื่องอยู่แล้วเพราะนั้นเขาเก่งอยู่แล้ว
โอ้ยไม่ต้องปูแล้วมั้งเดี๋ยวลาตรงนี้แหละ อย่าง hi-hat อย่างแฉ
แฉนี่ไม่ได้เจดีกว่า
เอ้ยอย่างแฉไงนะเจ๊
อ๋อคุณผู้ชม มาเลยเนี่ยทุกเช้าฟังกันเลย
อันนั้นแฉแต่เช้า โอ้ยจางสัส คุณแม่นี่พี่นินนี่ชื่ออะไร
ถามนิกบ้างดีกว่าเดี๋ยวนิกเบื่อ
เฮ้ยนี่โยนขี้แล้วเนี่ย
มันจะเบื่อตรงถามมันเลยเหรอแล้วไม่ได้นัดกับมันเลยเอาเราถามนิดนึง
บ้าง
ไม่อย่างหาหอยได้กี่หาบนะ
5 หีบไม่ถึงว่า
หาบ รวบรัดตัดตอนเลย
เปิดแล้วนะ
ทีละใบพี่กดตรงนี้อ่ะ
พี่นินแข่งกับพี่นิก
เออ แล้วคนด้านหลังโดนลงโทษเอง
อะไร เราไปยุ่งเขาทำไม
รับหน้าเสือมา
เคน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
โอ้ย
อุ้ยก็ไม่เท่าไหร่
กลางกลาง
แต่หล่อดีอ่ะ
แต่ก็โอเคแฮร์รี่เคนโอเค
หล่อกว่าตัวจริงอีกอ่ะ
สู้เลย
อ่ะพี่นิก
นี่อย่าเรียกนิกกี้เลยพี่
ไอ้นิก
เอาเฮ้ย
ไม่ก็เขาบอกว่าไม่ให้เรียกพี่
เอาหน้ามานี่เอาหน้าเอาหน้ามานี่เอาหน้ามานี่
เออ
จำวันหลังจำ
คนดูกูปฐมมั้งไอ้เหี้ยเชื่อ ตบซ้ายพุ่งไปนู่น
คู่แข่งหม่อมน้อยนะ
หม่อมอะไร
นี่หม่อมเยอะ ไม่เป็นไรไปเปิดเลยแน่จริงก็เปิดเลย
เปิดนะครับ 3 2 1ครับไปครับคุณผู้ชมหม่อมน้อย
ได้ ตรงนั้นกัน
ดันอะไรกันเนี่ย
ข้างหลังเหรอ
ลักคิดติดเฮามัด
โอ้
ว้าอันนี้
พี่นินชนะ
กูน้อยกว่า
เริ่มเจ๊งแล้วอ่ะน้อยกว่าโดนดีดหน้าผาก
โดน
โทษนะแล้วทำไมเป็นนิกกับพี่นิก ทำไมแถวหลังไม่มาร่วมด้วยอะไรเลย
ใบมันน้อยใบมันน้อย
เกรงใจนิกเอางี้ทำเป็นตีกลองแล้ว
เอาแหวนผมไปใส่ก่อน
ยังไงพี่
พี่เอาแหวนผมไปใส่ก่อน
แหวนอะไรอ่ะ
แหวนสแตนเลสกะโหลกกะลาของแท้แน่นอน
เอ้ย
ไม่เอาน้องนิกอ่ะต่อเลย
ไม่เอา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 พี่นินบอกไม่เอาไม่เอา
เราไม่
ไม่เอาแหวน
มึงขายเสร็จแล้วไง
ไม่เอาแหวน
มึงขายเสร็จแล้วไงเฮ้ยแม่งต้องไอคอนแล้วว่ะ
ไอคอนไปเลย
เรา3ใบธรรมดาไหมพี่นินใบท็อป
แล้วใครน้อยสุดโดนดีดหน้าผาก
โดนดีด
นอนลงไปแล้วกระทืบ
สรุป
มึงโตในคุกป่ะเนี่ย
พี่นินเดิมพันด้วยไหมพี่4
เขาไม่รู้
คนแพ้โดน
มา
ได้
ลงโทษโบ๊ะเลยนะไร้ซึ่งเพศชั่วคราวไม่มีนี่
ไม่มี ตามนั้นแต่พี่นินได้ใบที่ดีสุดถูกไหม
ใช่
โอเคตามนั้น
เป็นห่วงตัวเองเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเขาหรอก
ไม่กูโดนอยู่แล้ว กูโดนอยู่แล้ว
ใครก่อนนายออกมา
อันนี้คือโอนออกถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
อันนี้คือถ้าเกิดไม่เหมือนนี่คือคนแรกหรือไงคนแรกเลยได้คนแรก
ออกเลยใช่ใช่คนแรกเลยแล้วก็มาปล่อยยิงฉุบทีหลัง
ถามอะไรอีกไหม
นี่
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
โอ้น้อยอ่ะโอ้น้อยอ่ะ อ่ะ
เหมือนเรารำคาญเนี่ย
ไม่งั้นผมพูดเลยผมก็ไม่เปลี่ยนหรอกผมว่าดำอยู่งั้นเลย
เหมือนเรารำคาญ
ไม่งั้นไม่จบ
แล้วสรุปเราตกลงกันอยากออกใครคนแรกคนสุดท้าย
ออกนี่คนแรกไง
เจ๊คนแรกคนแรก
ชุบไปเลยชุบก่อนชุบก่อนใครคนสอง
อะไรนะ อ่ะมึงคนท้ายไปกูคนสอง
โอเคได้ตกลงง่ายดิ ไม่อยากตบผู้ใหญ่นะ
อ๋อเขายั่วเหรอเมื่อกี้ยั่ว
อายุ
เฮ้ย
โซชา เฮ้ยไม่ใช่
เฮ้ยได้ว่ะ
มาอุเลอร์เหรอ
กองหน้า บิโฮฟ
โอ้กูเปิดได้มาทุกครั้งเลย
สบายแล้ว
เบิร์นะ ผูกดวงกูใช่ไหม เนี่ยบอกแล้วเบียร์ที่เหนื่อยจนเกินจะไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยเบียร์หอบอ่ะนะ ใช่ป่ะ
จ้ะ
ครับ
ไปตัวที่สอง
ที่แน่มันมีต่ำกว่านี้จำได้
เอานี้นะต่ำกว่านี้นี่
ไม่มีโอ้ยนี่
โอ้ยดำๆโอเค
เฮ้ย
ลิวันโด
ลิวันโด
โอเค
เฮ้ย
แพง
7 ประมาณ7นะ
คราวแล้วพี่ได้ลิวันโด
ยังดียังดี
เฮ้ยโอ้โห 6,900
กูรอดแล้วกูรอดแล้ว
พลังแห่งสร้อยแหวนและเลดกะโหลกกะลา
แดด
เฮ้ยแล้วถ้ากูอยากได้เสื้อ
แล้วอยากได้เสื้อก็สั่งมาสิครับเพจกะโหลกอะไรเกม mock up ขึ้นมานี่ mock up ขึ้นมาบนมือพี่
แต่ว่าถ้ากูเปิดแพ้นี่ความน่าจะถือไม่เหลือเลยนะ
เสื้อขึ้นมาเสื้อขึ้นมา
ทุกวันนี้ไม่มีอยู่แล้วอย่าไปซีเรียสทุกวันนี้
ไม่มีผมไม่มีอยู่แล้วพี่
มันเคยมีเหรอ
ไม่เหลือ
ผมชีวิตติดลบพี่ไม่เป็นไร
แดดแดด แดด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  แดด แดดแดดแดด
อืมวันนี้เราเปิดหนึ่ง <laughs>
แดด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 
<laughs>
เมื่อกี้มึงอยู่ใกล้กูป่ะ
อยู่ใกล้ๆเปิด
เหมือนกูโดนเสียงแม่งชัดมากเลย
เฮ้ย
โอ้ย ซีเมนเฮ้ยไม่ใช่ว่ะ
ซีโอ้ย ไปขึ้นว่ะ
ทำไมเคิลแพ้กว่าเจ๊กูแพ้กว่าเจ๊
แพงฮะ
โอ้ยรอดไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้ที่ไม่รอดอะคือคนเติมเงินเนี่ย
โอ้ย
ออกเฮียเลยมาไม่รู้สองสามตัวเนี่ยโอ้โหไอ้ใบนี้เขาจะคัดให้แต่กองหน้ากับกองกลาง
อ๋อนี่เตรียมจะลงโทษเจ๊ดำแล้วนะลืมว่าพี่ต้องเปิดด้วย
ใช่ พี่นี่ต้องเปิดด้วย
ไม่แกรอดอยู่แล้ว
รอดอยู่แล้วใช่ใช่ใช่
เพราะว่ากองหน้ากองกลางมันไม่มี
ไม่
เอา
ทาง
แต่เบียร์หอบก็กองหน้า
ตัว
ไม่แน่
ไง กดแล้วเนี่ย
ได้
หรอก
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เบอร์ดี
วาย
เฮ้ยอูโก้
อูโก้เหรอ
แพงปะ
อูโก้ซันเชสไม่เท่าไหร่
แพงแพงแพง
แพงดิ
โอ้
คืออะไร
โห 25,000 M
แพงที่สุดเท่าที่เคยเปิดมา
ที่บ้านนี้เลย
ใช่
ถูกต้อง
โอ้โห
โอ้โหสร้อยกระโหลกกะลานี่สวยจริงๆ
มึงพักก่อนดิให้เขาตื่นเต้นกับอูโก้ซันเชสก่อนดิ
แล้วเราเก่งมากไหม
เก่ง
เก่งพี่
เก่งดิ
มากพี่
หรอ
พีคเลยโคตรเก่ง
ใช่พี่เก่งเลย
เก่งมากพี่
แบบสุดยอดลูกแบบฟ้านกกาเบอร์เก่ง
นี่คือพี่สร้างทีมได้แล้วจริงๆแต่ครั้นี้เนี่ยอาจจะลองยัดไปก่อนแม้ตัวแพงเนี่ย
อ่ะฮะ
ลอง
ก่อนนะตัวพีคแม่งเริ่มไอ้นี่ไปหมดแล้วอ่ะ
มันได้ตำแหน่งซ้ำกันไง
แต่ว่า
โอ้โหแค่นี้ก็ดุแล้วนะ
ตัวที่ควรใช้
อันนี้ก็หนักแล้วนะดูดิกองหน้าอูโกซานเชสกับโรนัลโดนี่บ้าแล้ว
เราขาดคู่กลางกับแบ็คขาดเยอะเลยอันนี้คร่าวๆก่อนดีไหมเจ๊
เออได้
เรายัดไปก่อน
ใช่ใช่
แล้วเดี๋ยวคราวหน้าเนี่ย
ค่อยมาจัดทีม
แล้วก็มีเงินเยอะขนาดนี้เนี่ยซื้อได้ทุกตัวถ้าเงินเหลือพี่ซื้อหมูจุ่มให้นิกสักชุดหนึ่ง
ใช่ไม่ใช่เอาในเกมสิเออนี่หลอกหิว
หิวอันนั้นหิวอันนั้นหิว
ยังไม่ได้กินอะไรเลยเนี่ย
เออ
ประมาณนี้ไหมอุ้ยแต่คลิปนี้พีคแล้วพี่
เฮ้ยโอเคแล้วพีคมาก
ใช่
ฮูโก้ซานเชส
อูโกซานเชสตัวเดียวนี่คือ the best
ปีไอคอน
อ๋อแต่คลิปนี้ยังไม่จบนะ
อ๋อลงโทษนี่หว่าเออใช่
ถือว่าความจำดี
เนียนเนียนเราอะ
อ่ะแกดีดหน้าผากฉันเลย
มาค่ะ
โอ้มันไม่มีว่าเออเฮ้ยจะดีเหรอไม่มีนะมาค่ะ
ไม่ รอแล้วเนี่ย
ไม่ให้พี่นินดีดหูฝั่งนู้นไหมนิกดีดหน้าผากไง
ได้
มันพอดีแล้วเราเอาเหมือนเดิมอ่ะ 1 2 3โป๊ะปะปิ๊
ได้
โอเค
อุ้ย
ผมเปิด อย่าไปสนใจคำพวกนั้น
มา
1 2 3
โอ้ กูไม่ได้เลยไม่พอกูต้องมาเจ็บตัวอีก
เออไอดีเขาเด็ด
ไม่ว่าจะกี่คลิปต่อกี่คลิป
โดนอยู่คนเดียว
ก็โดน
แล้วมันก็แกล้งกันไม่ได้ด้วย
โอ้โหแล้วเราไปโดนอยู่คนเดียวคนอื่นไม่แบ่งเลยอ่ะ
เอาแบ่งให้ทิ้งมา
ไม่รอครั้งหน้าเลย
เจ๊ดำโดนตลอดเลยเหรอ
ใช่พี่
สุดยอดจริง
เอาละไปสนุกกับการวางจอวางอะไรอีกแล้วมึงเนี่ย
เดี๋ยวเอาอย่างงี้
ใหญ่ไปเลยลาปิดคลิปแล้วส่งท้าย
ใหญ่ไปเลยนะ
ไม่ใหญ่แบบพอดีพอดี
กดไลค์กดแชร์ให้เจ๊ดำด้วยนะคะ คนอับโชค แห่งยุคก็เป็นกำลังใจให้เจนิดนึง
เร็วๆเข้าเร็วๆเข้าจอมันจะเลื่อนสุดแล้วเร็วๆเอาเหรอจริงเหรอ
เดี๋ยวมันก็เลื่อนกลับ
ให้เขารู้อ่ะ
เอาเหรอ
เอ๊ะ
เอาไปสนุกกับเก้าอี้ซะแล้ว
ค่ะก็กดไลค์กดแชร์ให้เจ๊ดำด้วยนะคะแล้วก็กด subscribe ให้
เลื่อนกลับมายิงว่ะ
เห็นไหม
ไม่พี่นิกเข้ามา
กด subscribe ให้กับเจ๊ดำ
ผิดฝั่ง
กด subscribe ให้กับ YouTube เจ๊ดำ Official ด้วยนะคะ
แล้วเดี๋ยวรอติดตามว่าพี่นินจะจัดทีมยังไงเดี๋ยวมาแข่งเขิงให้ได้ดูกัน
เดี๋ยวจัดอีกสักทีสองทีก็ได้แข่งกับเจละ
ดีมากอ่ะฝากด้วย
นี่เอามุมอื่นมั้ง
ยืดคอไว้เหมือนเวลาคนจะจมน้ำ ไปแล้วเจอใหม่คราวหน้า อุ๊ยมือเกิน
1 2 3
ไป
ไปเว้ย
กูบังหน้ามึงหมดเลย
ไปแล้วไปทำอย่างอื่นกันเถอะ
กะโหลกกะลาขึ้นมากดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วก็อย่าลืมมาซื้อแหวนซื้อเลสซื้อสร้อยคอด้วย
ฝากด้วยนี่ NR ตรงนี้นี่
ไม่ได้ขายเดี๋ยวคนคิดว่า
ไม่ใช่หมายถึงว่าฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามน้องนิกแล้วมาติดตามเจ๊ต่อด้วย
ที่นี่เขาสั่นยกสร้อยออกมาเอาลุยแล้วกัน
งานดีครับงานสแตนเลสแท้ครับผมใครสนใจ inbox มาได้นะครับผมนี่ครับผมดูได้เลยนะครับผมของสินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับผมแหวนมีน้อยครับ ผมจะทำธุรกิจเหรอเจ๊
เหรอ
ตอนนี้อยากทำฟาร์มกุ้ง
เหรอเฮ้ยก็ดีนะไอเดียดีนะ
แต่ทำแล้วกลัวเจ๊งไง
เฮ้ยไม่ต้องกลัวเจ๊งลองลงทุนดู
เดี๋ยวผมไปลงทุนกุ้งเสร็จผมไปลงทุนปลาต่อ
เออถ้างี้โอเคสัตว์น้ำเหมือนกันมันก็ต่อยอดได้
แล้วก็เดี๋ยวไปปู
อ๋อไปปูเอ้ยโอเคมันก็สัตว์ทะเลสัตว์น้ำเหมือนกันแล้วจากปูแล้วไปไหนต่อ
ปูเสือนอน6 คน
มึงเอาอันนี้ให้จบก่อนดิ เออมึงสถิตอยู่กับมุกแต่ว่า เออมึงไปปนกันมั่วหมดแล้วเออของดี
ไปปูเสร็จผมได้ไปนี่ต่อ
ๆไปไหนต่อ
ไปไก่
อ๋อไปไก่เอออ๋อนี่ขึ้นบกแล้ว
ใช่ใช่
ปศุสัตว์แล้ว
เดี๋ยวไปเลี้ยงเสือ
โอเคจะครบแล้วนะครบแล้วครบแล้วตบได้แล้ว
ฟังกุ๊กเราก็อยากทำฟาร์มบ้างไหม
เอาฟาร์มอะไรอ่ะ
ฟาร์มรักให้แฟนเพจ
เอ้ยอ่ะ
กูไม่กล้าย่อเลยสัตว์
แล้วผมไปตบผมไปเลี้ยงสิงโตต่อ
ไม่ใช่
ไม่มีบนกระดานไม่มี บนกระดานไม่มี
เดี๋ยวชื่อเขาบอกแล้วน้ำเต้าปูปลา มึงไปสิงโตซะแล้ว เดี๋ยวก็อยู่ต่อเลยได้ไหม
ไอ้เหี้ยทำมุกอย่างนี้แหละไป สวัสดีคุณผู้ชม